มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แน็ป Retrospect ขึ้นว้ากครั้งสุดท้าย จากงาน Big Mountain ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาแฟนเพลงนะคะ ถึงกับงงไปตามๆกัน เมื่อจู่ๆวง Retrospect โดยแน็ป ชนัทยา สายศิลา นักร้องนำวง Retrospect นะคะ ประกาศอำลาจากการเป็นนักร้องนำของวงค่ะ โดยบนเวทีนะคะ แน็ปขึ้นโชว์เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนทิ้งท้ายอำลาและขอฝากวงที่รักไว้กับเพื่อนๆทั้งสามคน โดยระบุว่าผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจแบบไหนทุกสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วคือความสวยงามเสมอ วันนี้จะเป็นวันที่ตัวผมจะได้ยืนอยู่บนตรงนี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ด้วยความรักที่ผมมีอยู่กับ Retrospect เสมอมา ผมขอฝากวงนี้ไว้กับเพื่อนๆทั้งสามคนด้วย ลาก่อนทุกคน ทั้งนี้นะคะ แน็ปได้โพสต์ทาง Facebook ขอบคุณแฟนเพลงว่าความรักที่ทุกคนมอบให้ผม ในวันนี้มันเกินจินตนาการ ที่สวรรค์สร้างได้ ขอบคุณจริงๆครับ ประทับใจมากจริงๆ รักครับ จากนี้วง Retrospect ยังอยู่ต่อไป โดยสมาชิกทั้งสามคนที่เหลือประกอบไปด้วยน็อตธนพล ศรีกาญจนา กีตาร์ บอม นพวัฒน์ คชาชีวัฒน์ มือเบส และเบิร์ต สุทธิพันธ์ สังยุทธ มือกลอง โดยต้องติดตามกันต่อไปว่าใครจะมาทำหน้าที่แทนนักร้องนะคะ สำหรับวง Retrospect นะคะ ถือเป็นวงดนตรีเมทัลแถวหน้าที่เติบโตมาจากการเป็นศิลปินใต้ดิน ผลงานที่ได้รับความนิยมก็คือเพลงไม่มีเธอ ถือเป็นหนึ่งในงานเพลงที่ทำให้คนทั่วประเทศรู้จักวง Retrospect ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ